บ้าไม่เอาดิเอาเปล่าเอาเปล่าอยากกินหรือเปล่าโอ้โหโอ้มันเร็วมันเร็วมันมันทำเพื่อของกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูนั่นนั่นเป็นความเร็วที่น่ากลัวที่สุดเลยทุกคนเฮ้ยคุณมี่โอ้โห เอ้ยดูความแรงของรถนั่นสิเอ้ย Five Nights at Nikocado เกมที่พวกเราต้องมาหนีไอ้ตัวเนี้ยนะโอ้โหคุณเห็นลุงพี่สีแดงไหม โอ้โห คุณพี่ไปกินอะไรมาโอ้โหผมต้องหนีไอ้คนนี้จริงๆอ่ะมันคือยูทูบเบอร์ชื่อดังชื่อหนึ่งที่เขาทำอาหารไม่ที่เขาแบบกินแหลกนะ แล้วคือผมต้องมาหนีจากเขาเสื้อสุด Amazing ผมอยากรู้พี่เขาซื้อจากไหนเอออยากได้เลยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมเนี่ยจะหนีจากไอ้ตัวนี้ได้หรือเปล่าหรือผมจะโดนเขาตุยตูด จะเป็นยังไงไปชมกัน ไอโยไม่จะนานเลยนี่ขอนำเสนอ โฟร์ Gaming จี จี ความสนุกความฮาอยู่ในช่องนี้ทันทีขอขอบคุณ สองพัน sub มากเลยซึ่งเป้าหมายต่อไปคือ สามพัน sub ใครอยากรู้อะไรก็ใต้คอมเมนต์นะนะจ๊ะ Quick Play
Hello, welcome back to another night of your job at Nikocado's.
Hello ว้าว
Oh, it seems that Nikocado is already in the office.
สวัสดี
Maybe we can feed him an avocado to make him go away.
คุณมี่ โอ้โห ผมอยากได้เสื้อพี่อ่ะผม เอฟ ซี ตัวยงเลยอ่ะผมเห็นใน TikToker ผมเห็นในยูทูบเบอร์เพียบเลยอ่ะผมเป็น เอฟ ซี ตัวยงอ่ะโหคุณพี่ คุณพี่กินแหลกนะพี่เออผมจำได้เมื่อก่อนพี่โคตรผอมเลย เอาล่ะแล้วเกมนี้เล่นยังไง กดอะไร สวัสดี Dead Party ว้าวอืมเดี๋ยวนะเกมนี้มีปุ่มอะไรบ้าง นี่คือคืนแรกในเวลาตีหนึ่ง สวัสดี ตอนตีหนึ่งมีใครอยู่ไหม ของของขวัญ สวัสดีครับคุณพี่ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมโอเคเก่งผมอยากรู้ตอนตีสามมันจะมีอะไรฮะจะมีนิคาโดแบบมาตุ๋ยตูดผมอะผมอยากเจอนิคาโดโอ้โห ผมอยากรู้ว่าเขาอะหน้าตาเป็นยังไง Let's eat Party you ready ผม ready แล้วผมเจอเบอร์เกอร์ด้วย อ่าสาบานใครชวนอุลังอุตังมานี่ฮะ ใครชวนลิงอุลังอุตังเข้าปาร์ตี้นี่เอ้ยมาได้ไงอ่ะอันนี้ใครเนี่ย ตูด ท่านผู้ชมผมเห็นตูด ท่านผู้ชมเห็นตูดท่านจะทำยังไงและเบนและลิงอุลังอุตังโอ้โห let's party นี่ชีสเบอร์เกอร์ แล้วนี่ก็ม้าหมุนที่ยังสร้างไม่เสร็จ เสียงอะไรอ่ะ เอ้ย
Stand back!
เฮ้ยเฮ้ยคุณมี่โอ้โห เอ้ยดูความแรงของรถนั่นสิเอ้ย เอาใหม่ again
Hello, welcome back to another night of your job at Nikocado's. Oh, it seems that Nikocado is already in the office.
คือคุณพี่ คุณพี่ใช้ความแรงของรถคันนั้น
Maybe we can feed him an avocado to make him go away.
แรงแบบแรงๆอ่ะ แรงโคตรอ่ะ ผมไล่ตามไม่ทันเลยเอ้ยคุณพี่ประจบตัวผมเร็วเกินแล้วเกมนี้คือต้อง survival ใช่ไหม คือทำอะไรไม่ได้นอกจาก survival คือเมื่อกี้คุณพี่เขาอ้อมมาไง เราก็ไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เนี่ยอยู่ดีเขาก็โผล่มาตรงนี้ ได้ไง how คุณพี่ จากไหนอ่ะ มันไม่มีทาง ชัดอัพไปลิงลังตัง หรือมันต้องดูเขาไว้ เอยโยคุณพี่ ไม่ว่าคุณพี่จะทำอะไรก็อยู่ในสายตาผม ตลอดไป พี่อย่าพยายามจะขับรถมาหาผม ถ้าคุณพี่คิดขับรถมาหาผมแล้วก็คุณคิดผิดผิดแล้วล่ะ คุณพี่หาเรื่องขีดมาหาตัวเองชัดๆเลย ผมเนี่ยจะใช้เกียร์สับตีนหมาในการวิ่ง ไม่ให้คุณมา <laughs> ณเวลาตีสอง เอาล่ะเนคาโด ฉันเชื่อว่าอีกไม่นานจะณเวลาตีสาม ฉันอยากรู้เหมือนเกินว่า นายเนี่ยจะมายังไง Come on baby ตีสาม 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 เมื่อไหร่จะตีสามเนี่ย เฮ้ย รอมาห้าสิบชาติแล้วนะ ตีสาม อะโวคาโด ตีสามสักที โอ้ย let's party กันเถอะทุกคน เกมนี้ไม่มี อะ
Hungry!
โวคาโด อะโวคาโด อะโวคาโดหายตัว อะโวคาโด อะโวคาโด
Get back!
เฮ้ย อะโวคาโดของเม็กซิโก เฮ้ย เออ แล้วคือผมจะเอาชีวิตรอดไงเนี่ย
Welcome back to another night of your job at Nikocado's. Oh, it seems that Nikocado is already in the office.
เชื่อว่าโวคาโนเนี่ย เขาจะใช้วิชาหายตัวจากตรงนี้ไปนะทุกคน ดูดู ผมจะทำมายากลให้ดู เมื่อเวลาตีสามเขาจะหายตัวจากตรงนี้ ไม่รู้ว่าไปไหน ผมจะใช้เวลาจับจ้องเขาเป็นเวลาสามวินาที หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง สอง สองจุดหนึ่ง สองนิด สองหน่อย สองนิดนิด สองกระจึงหนึ่ง บ่ายตีสามละ เฮ้ย อะโวคาโด ไม่ไปอ่ะ
I'm hungry!
อะโวคาโดเขาเขาไปพร้อมกับอะโวคาโดติดอ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมกด C นี่คือหมอบแล้วใช่ไหม เอ่อ แล้วผมต้องมานั่งจ้องมันใหม่นะโอ้โห
Nikocado's. Oh, it seems that Nikocado is already in the office.
<coughs> นี่ก็เวลาตีสามทุกคนก็ผมจะรออะโวคาโดของเม็กซิโกเนี่ยอยู่ตรงนี้นะทุกคน รอตรงนี้ว่าเขาจะกำเนิดมาแล้วก็ทุกคนเนี่ยระหว่างรอเนี่ย หนึ่งในบรรดาที่น่ากลัวที่สุดในอันเนี้ยผมว่าเฟรดดี้ดูดูตูดนั่นสิ นั่นเป็นตูดที่น่ากลัวที่สุดที่ผมเคยเห็นมาก่อนแล้วก็ลิงอุรังอุตังที่ตาเรืองแสงได้ เอาล่ะ ผมว่าอะโวคาโดผมตื่นละ นั่นไงมาละ นั่นไงว่าละมามามาก็มา ไหน ดูนั่นสิทุกคน ไอ้ โอ้เกมนี้มันเสียเอาละอะโวคาโด หรือผมว่าห้ามหยุดเดินป่ะทุกคนถ้าหยุดเดินเนี่ยมันอาจจะแบบจับผมไปเกย์ก็ได้ใครจะไปตัดสรู้นะ จะไม่ลองหยุดเดินสวัสดี เอาละอะโวคาโดตื่น ตื่นพอให้ตื่นจะตีสามแล้วพี่ตื่นขึ้นมาตื่นมากินเบอร์เกอร์นี่ด่วนๆนะ
Excuse me! I don't believe in salads.
อะ อ๋ออ๋อหรือว่า
Well, it seems that did not work.
ก่อนตี สามเราต้องเอานี้ไปให้เขา
Maybe we can try feeding him a cheeseburger.
อ่า my friend my friend I I got it I got it เอาเปล่าเอาเปล่า I got it my friend กินบอกให้กิน
There should be one in the main dining room, next to the show stage.
my friend หิวไหม
I'm hungry!
เอาอุตส่าห์หยิบมาให้ก็ไม่กินเนาะ โอ้ย นั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ผมเคยเห็นมา ผมควรกลัวไหมที่มันติดตรงนั้นอะ ฮะ มันไม่ไล่ล่าผมเหรอ โอ้โห ก็คือมาเส้นสลิปแบกนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวและความเร็วสูงมากเลยทุกคนนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ดูผมไม่ดูดูนั่นนั่นเป็นความเร็วที่น่ากลัวที่สุดเลยทุกคนเอาปะ โคตรกลัวมันมีอะไรกินได้อีกไหมเนี่ยฮะ กินกล่องของขวัญมาเยอะแยะมากมายพิซซ่าพิซซ่าเนี่ยแปะตามกำแพงเพียบเลย เกมนี้มันทำเสร็จจริงไหมเนี่ยฮะ พอปมันเสร็จไหมเนี่ยฮะไอเกมนี้มันไม่มีชักโครกให้ผมขี้อ่ะ
Stand back!
เอ้ยห้องนี้ก็เข้าได้อ่า อะไร แล้วก็หยิบ
Excuse me! I don't believe in salads.
อ่าแล้วก็ได้แผนไปแล้วทุกคน
Hello, welcome back to another night of your job.
แผนของ ผมมีอยู่ว่า
It seems that Nikocado is already in the office.
คืออะโวคาโดเนี่ย คือเราต้องให้อะโวคาโดให้เขาก่อน
Maybe we can feed him an avocado to make him go away.
แล้วเมื่อเขาไล่ ล่า เนี่ยเราก็ต้องเอาชีสเบอร์เกอร์ให้เขาทำให้เขาสงบลงสักแป๊บหนึ่งสามร้อยเข้ามาแล้ว
Well, it seems that did not work.
ผมก็จะหยิบชีสเบอร์เกอร์ให้เขา
Maybe we can try feeding him a cheeseburger.
จัดไปฮะ น่ากลัวมากเลย พี่
There should be
You follow the instructions.
มันมันใกล้เวลาเชื่อหมอ ครั้งเนี้ยแหละใกล้ละใกล้ละตีสองแล้วทุกคน ขณะนี้ก็เวลาตีสองยังไม่มีการเคลื่อนไหวของอะโวคาโดใกล้เวลาตีสามแล้วทุกคนตีสามแล้ว มีอะไรเกิดขึ้น นั่นไงคนได้ยินเสียงปะ เขากำลังมานั่นไง
Stand back!
เอ้าแล้วมันหยิบไม่ได้เอาหยิบได้ ว่าไม่เอาดิเอาเปล่าเอาเปล่า
I'm hungry!
อยากกินหรือเปล่าโอ้โหโอ้มันเร็วมันเร็วมันมันทำเพื่อของกินเฮ้ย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 อ่า
I love cheese.
เก่งมากลูกพ่อทีนี้ผมก็น่าจะ survival ได้นานแล้วทุกคน เอาล่ะทีนี้พวกเราก็จะมีเวลาประมาณสองชั่วโมง
Stand back!
เอ้ยเอ้ยมัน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 ยังหิว my friend ใจเย็นเราคุยได้คือเราเราเป็นเพื่อนกันสมัยก่อนจะไม่ได้เหรอนะ นะคุณพี่ ไม่มาใช่ไหม เอ่อมันเขามาเขามาด้วยความเร็วสูงจังหวะนี้จังหวะนี้เขามาผมก็ต้องจุกดิ จัดไปฮะอันนี้อันนี้เอ้ยเอ้ยเอาปะล่ะแล้วจะเอาไหมอะฮะโอ้โหก็แค่อ้อมสิเออ ยากตรงไหนอะ มันจะยากตรงนี้จะอ้อมตรงนั้นยังไงอีก เออ จะอ้อมตรงนั้นอีกที เอ่อเอ่อ ท่อก็ใช้ไม่ได้มันพัง เอาล่ะเรามีทางเดียว เรามีทางเดียวเท่านั้น นี่คือการอ้อม อ้อมฮะอ้อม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 ไปฮะอ้อมไปฮะอ้อมไปอ้อมฮะอ้อมอ้อมไปฮะขณะนี้เวลาตีห้าเวลายังไม่เดินเลย help I need help เวลาเวลาช่วยเดินหน่อย เอ๊ะ อ๋อเขามาเขามา <coughs> เมื่อไหร่จะหกโมง หกโมงด่วนๆก่อนที่ผมเนี่ยจะโดนเขาจับกินเป็นอาหารหกโมง อยู่ให้กี่โมง yes ผมผ่านแล้วทุกคนโอเคครับและนี่ก็คือไม่ทั้งหมดของเกม Five Nights at Avocado ทุกคน สำหรับใครเอ้ย เกมที่ว่าเราต้องมาหนีตัวใน meme ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดของเม็กซิโกเบนแล้วก็ Five Nights ที่โชว์ตูดน่ารักแล้วก็ลิงอลิเออกระลุกตังนะทุกคนแล้วก็จะมีอะโวคาโดร่างอวตารทุกคนเออสำหรับใครนะที่สนใจเล่นเกมนี้ผมก็ทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้ description เป็นเกมที่ปั่นๆป่วนๆกวนๆนะเออท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองคิดนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้ไปตกอยู่ในร้านพิซซ่าแห่งหนึ่ง ที่มันมีอะโวคาโดของเม็กซิโกเป็นคนที่รีวิวอยู่ แล้วในนั้นก็มีแค่สองชิ้นสุดท้ายนั่นก็คืออะโวคาโดกับของเม็กซิโกนะ ซึ่งณเวลาตีสามเขาก็ได้ลุกขึ้นมา รู้สึกหิวแต่เราเน่ะไม่ได้หารเขาไม่ให้หารเขา เขาก็รู้สึกอยากกินคุณ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้เจอกันจริงๆแล้วก็ ตัวนะมันอะคามุยเฮ้ยดูคลิปนี้จบแล้วอ่ะนี่ทางด้านขวาเป็นวิดีโอคลิปใหม่ล่าสัตว์และคลิปทางด้านซ้ายจะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำนะเอออย่าลืมกดติดตามด้วยไม่งั้นพลาดคลิปแน่นอนคามุย